ใครๆก็ดื่มคาราบาวแดง ดื่มทุกวัน ส่งทุกวัน
อยากจะขอบคุณคาราบาวนะครับที่มีแคมเปญดีๆให้กับผมได้นำมอเตอร์ไซค์ต่อยอดธุรกิจในการซื้ออุปกรณ์มาทำมาค้าขายครับดื่มทุกวันส่งทุกวัน
จับล้านครั้งที่ ยี่สิบ พุธที่ หก สิงหาคมนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
เฮ้ย
อืม
น้องสาวบาวแดงจ้าอะไรที่ทำให้น้องเนี่ยใจสั่นได้บ้างจ๊ะ
กาแฟค่ะ ดื่มทีไรใจมันสั่นทุกทีเลย
ถึงพี่จะไม่ใช่กาแฟแต่ก็พอจะทำให้น้องสาวบาวแดงใจสั่นได้นะจ๊ะ
ค่ะ โอ้ยคุณชนะ
เอามา
มานี่คุณผู้ชมมาใจสั่นเพราะความตื่นเต้นตรงนี้ค่ะเพราะว่าคุณจะได้ลุ้นมอไซค์ทุกวันลุ้นทองล้านทุกเดือนแล้วใครๆก็มีสิทธิ์ได้แค่ส่งฝากับกิจกรรมนี้บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีเซ
แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือว่าฝาคาราบาวคันโซที่กล่องรับฝาชิงโชคตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งที่ตู้ปอนอค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์คันที่ หนึ่งพันเก้าสิบสาม จากคาราบาวไปต่อยอดสร้างอาชีพเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ โอ้ยลุ้นลุ้นจริงๆ
โอ้ ตื่นเต้นแล้วเนี่ย
โอ้ยรอบนี้นานนะเนี่ยกว่าจะได้และตอนนี้
ได้แล้ว
ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือคุณอำนาจ ภัทรไกรจากจังหวัดกำแพงเพชร
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด